ทุกคนวันนี้ เป็นเวลาตี 2จะไป ฮ่องกงกัน ก็เดี๋ยวจะไปกับเพียวแล้วก็แซนนะ โอเค เดี๋ยวไปเช็คอินก่อน ผู้ร่วมทริป ก็คือเพียวกับแซน เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ฮ่องกงนะคะทุกคน ไปแปลงร่างมาแล้ว เดี๋ยวเราจะนั่งอะไรนะAirport Express ไปเกาลูนนะ แล้วก็ไปต่อไหนนะ
แล้วก็ไปต่อมินิบัส
ใช่
ที่เกาลูนไม่รู้ว่าเปิดดูแล้ว
ถูกไหมนะ ถูกแล้ว โอเค ให้ดูหน้าตาของ Airport Express
มันหน้าตาเรานี่
นี่ ปังเวอร์
PR จอแดน
เนี่ยสภาพทุกคน จบ
นี้เหรอ
mermaid ไหม วันนี้มากินข้าวที่ร้านแบบอะไรวะยุงกีโรสกูส ยุงกียุงกีอะไรก็ไม่รู้ นี่อันนี้สั่ง นี่มีหมูกรอบด้วยทุกคนน่ากินมาก
อร่อยไหมคะ
ช่ำๆ มานั่งจิบกาแฟใต้ที่พัก เรียกกันเองว่าเฟิร์ฮ่องกง เหมือนรังผึ้งเลย
ทำไมมันเดินออกมาวะมึง
แชร์กงเหมียวไม่รู้ว่าอ่านถูกไหม แต่คือร้อนมาก เฮ้ย มันร้อนมากเลยทุกคน มันไม่ไหวแล้ว
รอบเดียวจีน่า
มิวชะมิวชะ อร่อยเหรอ ของกูก็อร่อย
นมมากแต่มันนมโรงเรียนเลย
โดน <laughs> ทำอะไรวะ
ซะหน่อย ซะหน่อย
มาดูอะไรนะ Symphony of Life ค่ะ
สวยมาก
แล้วมันมีอะไรอ่ะ
สวยมาก ตึกแล้วแต่ว่ามันนี่คือเริ่มแล้วเหรอ
มันไม่มีเพลงหรอ
ไม่รู้อ่ะ น้ำจิ้ม
ตอนนี้มากินร้าน Drunken Pot
แล้วตะเกียบเอาไว้ทำไมสองอัน ไม่มีของตัวเอง
งงมาก มีแต่ภาษา น้ำจิ้มอลังการเวอร์เสิร์ฟถึงโต๊ะ
กินแล้วเราก็จะ เมา
อะไรนะ
กินแล้วเราก็จะเมา
หม่าล่าเน้นๆจุกๆ <laughs> น้ำจิ้ม ที่ทำเท่าไหร่ก็ไม่อร่อยสักที
เค็ม
<laughs> ต้องการมะนาว ไปทำนี่ ชิ้นกุ้ง ร้อน
หลกแน่น้ำ
ตอนนี้เรามากินเบียร์กันต่อที่ร้าน Tipsy Tipsy อะไรนะ
ทำไมไม่วางอ่ะ กดใหม่ตอนไหน
Tipsy Tipsy
เทมซี่แท็บ
Tipsy Tap เขาเรียก จือ ตอนนี้มากินข้าวร้านเอาแต่ก็ลืมชื่อ Australia Dairy Company เป็นอาหารเช้า ที่นั่งแบบ
private
อะไรนะข้อสอบ
อาหารเช้าค่อย
อะไรข้อสอบ
อาหารเช้า
อันออฟฟิศ Y2K
Red to cry
อันนี้คือที่นั่ง โอ้ยกูนั่งแบบเก่งมากมึงตอนนี้ นี่คือมักกะโรนี
จีน่า กินกันมาก
เบียดเวอร์
ไม่ใช่เราทำไม่ได้
มักกะโรนีอ่ะ
มักกะโรนีใส่
ก็จืดจืดจืด
หนังใส่เกลือ
ใส่แฮม อันนี้ก็คือมารอรถบัสเราจะไปกันที่เอ็มพัท มันร้อนมากเลยอะทุกคน สภาพคือแบบบ่ได้ มากินบะหมี่แห้ง หมูแล้วก็แบบเป็น เกี๊ยวและดัมพลิงมันก็เหมือนกันนี่หว่า อันนี้อะไรนะมึง
โดนบีบแต่จี้ๆแล้วนะ
อะไร ตอนนี้ออกมาย่านจิมซาจุยกินร้านนี้ มันคือร้าน
เรามากินน้ำเดอะวันเลมอน
อะไรวะ The One Lemon Tea ซึ่งไม่รู้ว่าจะเป็นมะกรูดไหมเพราะว่ามันเป็นกลิ่นมะกรูด
จืดเหลือเกิน
นี่เราได้มาแล้ว
โดนนะ
แล้วมันเป็น
สรุปว่าเป็นน้ำอะไร
ชาตังเลยแบบเยอะ มันก็ไม่ได้หวานขนาดนั้น แต่มันแค่มันก็เป็นแบบรสหวานๆแต่ว่ามีเหมือนเป็นกลิ่นมะกรูดปลายๆอ่ะ
หวานปลาเล่มอ่ะ มันหวานปลาเล่มปลาเล่ม
ใช่มันแปลกมันรสแปลกๆเพราะมันเป็นเหมือนมะกรูด
โอ้หวานนะหวาน มากหวานมาก
เสร็จแล้วก็รู้สึกว่าอยากกินอะไรที่แบบแซ่บๆหน่อยที่ไม่ได้เลี่ยนๆก็เลยอ่ะเจอร้านอาหารเกาหลีก็เลยโอเคแวะกินอาหารเกาหลีกันค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ ที่พักแล้วก็ เพจ148แล้วก็มากิน เป็นคาเฟ่อยู่ตรงข้างล่างโรงแรมบรันช์นะคะวันนี้ แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ M Plus Gallery แล้วนะทุกคน
ที่หน้าเป็นรูปคู่
แล้วนี่ก็ต้องมาลองขนมร้านดังก็คือร้าน Bakehouse ทุกคนก็คือเป็นทาร์ตไข่ของเขา ก็จีว่าอร่อยดีนะ นี่กันค่ะทุกคน อันนี้เป็น outfit วันนี้ ไปเจอกัน ก่อนที่จะไปดิสนีย์จีก็แวะมากินข้าวก่อนนะ ก็คือจะเป็นติ่มซำที่ร้านซันซัน Restaurant
มาไม่สวย
ตอนนี้เราก็ถึงดิสนีย์แลนด์แล้ว เดี๋ยวเราจะไปซื้อที่คาดผมกัน อ่ะให้ดู OOTD outfit
พี่เช็ค
fit check fit check
เสื้อไม่บอกกางเกงไม่บอก
อะไรวะ ตอนนี้เราก็ได้ ใส่ผมแล้วอลังไหม ยังน่ารักมาก
Keeping your hands, arms, feet, and legs inside the boat. And please watch your children. Thank you. 为了您的安全，请您在整个航程中。
เฮ้ยมันก็ได้อยู่ ตอนนี้นะคะ ก็มารอดูโชว์ ก็คือตรงปราสาท ตอนนี้คือเวลา 2 ทุ่มครึ่ง
ค่ะ ก็ตอนนี้ก็มารอดูโชว์นะคะ
ใช่รอชมกันค่ะ
ตัดภาพไปเลย
A dazzling place I never knew.
โอ้นี่ไงมันมาติดตรงนี้
ก็ใช่เห็นอยู่ตรงนั้นตั้งนานแล้ว
เอ้าเหรอ
เนี่ยกำลังจะไปสนามบินแล้ว นั่ง
Express
Airport Express นะจ๊ะนี่คือตรงมาจากดิสนีย์ บ๊ายบาย
เจอกันที่สนามบิน
ใช่ ตอนนี้ก็อยู่บนเครื่องแล้ว กำลังรอกลับ กรุงเทพ จบแล้วคลิปนี้ vlog นี้ เจอกัน vlog หน้าบ๊ายบาย